おはようございます。
เอาแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี คือทุกท่านเลยผมกลับมาอยู่ผมท่านนัสซันโกคุคนเดิมนะทุกคนในคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Dynasty Warriors ภาค ห้า Xtreme Legends นะครับผมก็ผมจะพาทุกคนปลดล็อกคนที่สี่ตัวละครที่มีชื่อว่า Guan Ping นะครับผมมาวิธีปลดล็อกก็คือเล่นใน Legend Mode ผมเลือกด่านที่มีชื่อว่า Battle of My Castle นะทุกคนภารกิจก็คือภายในเจ็ดนาทีสามสิบวิเราต้องทำการสังหารพัวเจี้ยงม้าตงและก็ลกซุนทุกคนซึ่งไอ้สามคนเนี่ยช่วงต้นเกมมันจะยังไม่โผล่มาหรอกผมเราต้องรอไปก่อนนะทุกคนน่ะผมไม่สามารถอธิบายได้นะทุกคนว่าอธิบายให้คุณเข้าใจได้ว่ามันเป็นไงนอกจากทุกคนจะต้องไปดูเต็มๆในคลิปนะครับผมก็ก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยฝากคนละไลค์คนละแชร์เป็นกำลังใจกับท่านนัทสังโกคูด้วยผมจะได้พักคลิปใหม่ๆเนอะก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปเลยผม let's go เริ่มเกมมาทุกคนเรายังไม่ต้องทำอะไรมากครับผมนะให้เราเคลียร์อีพวก unit พวกนี้ไปก่อนนะผมจากนั้นทุกคนเคลียร์ไปเรื่อยนะทุกคนสังเกตไอ้ตรงเอ่อทางยาวๆตรงมุมขวาบนของแผนที่นะทุกคนไอ้เส้นทางนั้นน่ะมันจะมีประตูหนึ่งที่มันปิดอยู่นะผมซึ่งเรายังไปไม่ได้นะซึ่งไอ้ม้าตงพัวเจี้ยงแล้วก็ลกซุนเนี่ยมันจะโผล่มาตรงนั้นคนให้เราเคลียร์เราปกป้องปราสาทของไอ้ตรงค่ายของเราไปก่อนเรื่อยๆทุกคนเคลียร์ไม่ทับไปเรื่อยและเดี๋ยวพอมันเปิดเนี่ยมันจะมีข้อความหนึ่งที่กวนอูจะสั่งให้ Guan Ping ผมขึ้นไปเคลียร์ตรงเส้นทางนั้นนะเออแล้วเดี๋ยวมันจะมี cutscene ที่ Guan Ping ขี่ม้าไปด้วยนะผมผมบอกเลยนะ ให้เราอะเอาแบบเคลียร์ไอ้พวกแม่ทัพที่จะบุกเข้ามาหากวนอูให้แน่ๆก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวกวนอูเราปล่อยไว้เดี๋ยวเขาจะตายนะทุกคนเออเราเคลียร์ไปก่อนนะผมเจ็ดนาทีเหลือเฟือแล้วผมบอกเลยเหลือเฟือนะมันเหลือเฟือมากเลยเนี่ย เพราะงั้นเราก็เคลียร์ไปพลางๆก่อนนะผมรอก่อนตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาทุกคนอ๋อแล้วก็ผมลืมบอกไปว่าตัว Guan Ping นี่เป็นตัวที่ ผมบอกเลย combo เขา ดีนะดีพอสมควรเลย combo เนี่ยมันมีด้วยกันทั้งหมดสามท่านะ combo จริงเขาเนี่ยคือตัว Guan Ping อ่ะเขาไม่เก่งที่จะโซโล่แต่ถ้าสมมุติการตีหมู่เขาเนี่ยบอกเลยเป็นอะไรที่ โอ พี มากทุกคนนะ combo แรกก็จะเป็น combo ท่าสองท่าแล้วก็ท่าไม้ตาย combo ที่สามก็จะเป็นใช้ท่าสามทุกคนควงสามรอบแล้วก็ท่าไม้ตายกว่าศัตรูเคลียร์ไปเลยนะกับ combo สุดท้ายคือ combo ที่ห้าทุกคนแล้วก็กดท่าไม้ตายนะเออมันแรงมากแบบนี้เลยใช้ท่าที่ห้าเนี่ยผมชอบมากเท่ดีมา คือเขาไม่เน้นโซโล่จริงเขาเน้นแบบตีหมู่นะ ถึงอย่างนั้นก็ยังมีข้อเสียตรงด้านหลังของเราก็ยังเปิดอยู่ดีนะผม อืม ผมใช้ผมใช้ลูกแก้วไฟ Guan Ping แนะนำลูกแก้วไฟเลยโอ้ มึนตึบเลยแต่ไม่เป็นไรครับผมมาชิวๆครับผมใส่พลังป้องกันมาเยอะพอสมควรนะใส่พลังป้องกันมาเยอะใส่เลือดมาเยอะอาวุธผมนี่ตีไม่แรงนะบอกก่อนมันตียังไม่แรงนะผมแค่พึ่งพลังโจมตีจาก Tiger Amulet ระหว่างนี้ก็เคลียร์ไปทุกคนเคลียร์เคลียร์จนกว่าไอ้ตรงเส้นทางด้านบนมันจะเปิดให้เรานะครับผม
Make way! I will bring an end to this battle! Your end has come, Guan Yu!
I won't be denied next time.
Enemy officer defeated. This is the end. The enemy strength refuses to ebb. Where are our reinforcements?
Incredible!
It's about time I faced a worthy opponent.
Enemy officer defeated. My lord, our reinforcements have been blocked by the enemy.
อ้าวมาแล้วทุกคนมามันมาแล้ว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 
Guan Ping.
มาแล้วนี่ไงกวนอูเริ่มพูดแล้วเดี๋ยวเขาจะสั่งให้เราบุกขึ้นไปผมแต่ว่าเราอย่าเพิ่งสนใจเราเคลียร์แม่ทัพที่จะบุกมาหากวนอูก่อนทุกคนไม่งั้นกวนอูตายแน่ๆ ตายแน่ครับผม บอกเลยให้เราเคลียร์ก่อนนะเราอย่าเพิ่งไปทุกคนเจ็ดนาทีผมบอกแล้วเวลามันเหลือเฟืออยู่แล้ว นะ เคลียร์เร็วก็ได้ไปเร็วเดี๋ยวมึงจะทำอะไรกดท่าไม้ตายหรอกูก็กดเหมือนกันมาต้านพลังใครชนะมาดูกัน ผมชนะครับทุกคนมาเราเคลียร์ไปก่อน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 บอกเลยว่าอย่ารีบทุกคนอย่าใจร้อนอย่ารีบเด็ดขาดทุกคนเราต้องแบบ เราต้องเคลียร์แม่ทัพก่อนนะทุกคน บอกเลยผมตัวละครไหนที่แบบว่าเก็บอาวุธแล้วเขาให้เวลาในการทำมาเยอะผมบอกเลยมันต้องมี something คนคุณจำไว้เลยตัวละครไหนที่ให้ ให้เวลาในการทำภารกิจปลดล็อกมาเยอะเนี่ยคุณบอกเลยผมมันไม่ง่ายอย่างที่คุณคิดแน่นอน <laughs> มันไม่ง่ายแน่นอนมันต้องมี something อะไรซ่อนอยู่แน่นอนทุกคนจำไว้เลยนะ <laughs> เขามันจะซ่อนอะไรแบบหนุกๆอย่างนี้นะให้ไว้ในเกมนี่แหละ ทำเหมือนง่ายแต่จริงแล้วมันไม่ได้ง่ายนี่คิดเลย โอ้ยนะธนู โอ้โหเออเออตีกูเข้าไปเออสุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยครับสุดยอดไปเลยตีกูไม่เข้าหรอก <laughs> ตีกูไม่เข้าหรอกเออเออกูไม่กลัวเว้ยกูไม่กลัวมึงไม่มีวันตีกูเข้าหรอกสีหลงเพราะว่าค่าพลังป้องกันสูงมากแม้แต่วุธพลังป้องกันก็เยอะเยอะเหลือเกิน บอกเลยผมไม่กลัวเจ็บอยู่แล้ว
All units charge!
เออเก็บหัวสิงมาด้วยไปทุกคนไปเลยตอนนี้สีหลงก็เคลียร์ไปแล้วไปเลยผม รู้สึกว่าโจหยินจะมาแล้วนะ
Enemy officer defeated.
ไปเลยไปเลยไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย นี่ผมทางนี้นะทางนี้นะที่อีสามตัวนั้นมันจะโผล่มาทุกคน นักธนูอย่าขวางทาง
Done just as I anticipated. Launch the ambush.
มาตงนี่มาตงว่าไงมาก่อนเลยมาก่อนเลยมาก่อนเลยอย่ามา เป็นท่าที่สุดยอดมากคือกวนเป่งอะบอกเลยนะยังดีกว่าซูมาอี้เยอะเอาตรงอ้าวมาทีเดียวสามสองตัวเอ้ยเลยเหรอนี่สามสองตัว โอเคผมรู้แล้ว แสดงว่าถ้าเรามาไวกว่านี้ทุกคนไอ้พวกนี้มันถ้าเรามาแต่ตอนที่ประตูมันเปิดแรกอะพอเราวิ่งไปสักพักอะเดี๋ยวมันจะโผล่มาให้เราฆ่าทีตัวผมแต่ถ้าเรามาช้านิดนึงเนี่ยมันก็จะโผล่มา standby รอเราทีเดียวทั้งสามตัวนะเออโอเคผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วเพราะตอนผมเก็บรอบแรกอะผมเคลียร์ทันไงผมเคลียร์ให้กวนอูทันไง เดี๋ยว เออเอาเข้าไป <laughs> นะ เจ็บเหลือหลาย
I won't be denied next time.
นะเจ็บเหลือเกินก็แค่นั้นแหละผมเพราะว่าตอนผมเล่นรอบแรกผมเคลียร์ให้กวนอูไวมากไงผมก็ยืนรอยืนรอจนทางมันเปิดนะว่าไงลูกซุน
How foolish.
โอ้ย ว่าไม่ใช่แล้วนะพอโดนขัด โดนขัดไปนานกูก็เริ่มรำคาญแล้วเปิดหัวสิงแม่งเลยกันมา มาลูกซุนด้วยเวลาตายของเจ้าแล้วเรียบร้อยแป๊บเดียวผมอ่า เพราะตอนผมเก็บรอบแรกอ่ะมันมันนี่ไงผมมาทันไงมันก็เลยมาทีละตัว นู่นนะผมอาวุธของเราอยู่ตรงนั้นเลยนะทุกคนไปไปเก็บกันเลยครับผมไป มานี่นี่ขึ้นมาเลยอย่าสนใจพวกนี้ ส่วนหัวสิงไม่เสียดายผมมันมันเก็บได้ผมจำได้ตรงถิ่นไอ้พวกรีบองมันมีอยู่นี่เลยกล่องแดงอาวุธของเราเก็บมาเลย มามามาขอใช้พลังของมุโซอมตะหน่อยมา มีบัฟพลังโจมตีด้วยมาเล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 ยอ้าวรีบองหายรีบองอยู่นู่นรีบองนู่นรีบองกูหายอีกแล้ว รีบองมันจะหมดแล้วเร็วๆตายให้กูเถอะเออ แรงขนาดนี้จะไปเหลือเหรอ โอ้โหเป็นอะไรที่โคตรดีเลยมันต้อง combo กันจริงสอง item นี้พลังโจมตีคูณสองกับมุโซสิบวิ ไม่รอดครับแตกบอกเลย ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูส่วนหน้าตาอาวุธของเรากันดีกว่านะครับผมนะ ตรงนี้ก็กดข้ามไป ข้ามไป โอ้ level up ด้วยเลเวลสี่ นี่ไม่ใช่อาวุธของเรา นี่แต่หาอาวุธของเราครับผมอ่ะ Young Dragon จะบวกชาร์จสิบหก luck สิบห้าธนูสิบห้าพลังโจมตีสิบเจ็ด life สิบห้าโอ้เสียดายนะ ไม่บวกพลังป้องกันให้เนี่ย เป็นอาวุธน้ำหนักเบานะโหผมไม่ชอบอาวุธน้ำหนักเบาว่ะอาวุธน้ำหนักเบามันมันเร็วก็จริงแต่ว่าพลังป้องกันเราก็ drop ไปด้วยนะเราก็บางอยู่ดี ผมจะชอบใช้อาวุธอยู่สองประเภททุกคน ก็คือหนักแต่ไออาวุธหนักนี่มันแล้วแต่ตัวละครนะว่าตัวไหนมันไวอยู่แล้วนะ ถ้าตัวไหนมันตีไวอยู่แล้วไปถืออาวุธหนักมันก็ไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่ แต่ medium นี่ผมถือว่าสมดุลเลยสมดุลเลย มันจัดการบริหาร item ง่ายดี นะก็มาที่ผมสำหรับการเก็บอาวุธขั้นที่ สี่ ของ Guan Ping ใน Legend Mode ทุกคนชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็ฝากคนละไลค์คนละแชร์เป็นกำลังใจให้กับท่านนัทซันโกคุหน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการมาทำคลิปต่อไปเนอะคนที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปเก็บของตัวไหนกันต่อก็ติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย